ฉ่ำ
น่ากินมาก
แม่สอนว่าห้ามเคี้ยวข้าวและห้ามพูด วันนี้ไม่มีเคี้ยวข้าวแล้วพูดเลย คือการแก้แค้นที่ดูคลิปเมื่อคืนแล้วหิว เคยเดินตอนดึกแล้วให้หิวไป ไม่ใช่ความผิดเรา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์กำลังจะเดินไปวังหลัง วันนี้นะคะเรา ไม่ได้ไปเล่นกิจกรรม adventure แล้ว แต่เราจะไป หาอะไรกินกัน eat eat เล่นเล่นกินกัน เห็นเขาบอกว่าของกินวังหลังอร่อย มีแต่ร้านเด็ดร้านดังไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ผัดไทยส้มตำหอยทอดลูกชิ้น ร้านอาหารมากมายซูชิ คือมีแต่อาหารเลิศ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 เลยล่ะ ก่อนอะไม่เคยอยู่แถวๆนี้นะคะ อยู่แถวๆวังหลัง แล้วก็มีคนรู้จักอะขายของอยู่ที่วังหลังด้วย ไม่รู้วันนี้เขาขายหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปกัน อุ้ยพิซซ่า โอ้ยอยากกินพิซซ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ว่าขอกินเลยได้ไหม อันนี้ออกแนวหิวแล้ว อุ้ย เอาฮาวายหนึ่ง อันนี้หนึ่งค่ะ อย่างละหนึ่ง โอเค นี่ได้แล้วนะคะ พิซซ่าโอ้ยถ่ายไม่เห็น พิซซ่า59 บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้านแรกที่จะพาไปกิน พาทุกคนไปกินนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเรือ มาดูกันคนเยอะไหม ไม่สั่งไป สองอย่างนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยว หมู เตี๋ยวหมูเส้นเล็ก ไม่พริกไม่ผัก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยว เนื้อ แห้งบะหมี่ไม่พริกไม่ผักเซมเซม อืม อืม บะหมี่เนื้อแห้ง อืมอืมอืม อืม พอแล้ว อืม อืม ไม่โอ้ ว้าว อันนี้เป็นหน้าคาโปโตชิ อืม มีหน้าฮาวายด้วย อืม ถ้าชีสมันไม่ยืดแล้วอะมันเลยแบบ ต้องกินตอนมันร้อนๆไม่คิดว่าเราจะไหว อืมอุ้ยอันนี้ร้านส้มตำร้านดังร้านส้มตำป้าอินนะคะให้เห็นใน TikTok อันนี้เราเจออะไรเราก็จะแวะแล้วกันแบบ กินที่เราอยากกิน โอ้ยยำปู25 บาท ราคาถูกมาก นี่ร้านน้ำเมื่อกี้ที่เราไปมานะคะ อืม หวานหวานอร่อย ไปหาอะไรกินต่อไป ดาราบองค่ะ
ดาราจริงนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ น้ำส้มที่มาวังหลังแล้วต้องแวะซื้อตลอด ใครมาวังหลังต้องกินนะคะ ถึงขั้นมีหยิบบัตรคิว อีฝรั่งแช่บ๊วยวังหลังนะคะอยู่ตรง ซอยตรงกลางเลย ชิมเปล่า
กินตั้งแต่เล็ก
อ๋อ แต่เราไม่ได้ไง อืม ต้องอ่ะ หวานเปรี้ยวหาที่กับเกลือก่อน ต้องจิ้มนะคะเกลือ นี่ค่ะ อืม ถูกต้อง เราคะ หมูทอดชาววัง
น่ากินมาก
อืม อืม
อืม อร่อย เอาก็ลอง ลำปากลำคำ ไอหมูทอดวังหลังอันนั้นหมูทอด
ไปยืนแทนเลย
อันนี้จะเป็นสามชั้น อันนี้แบบทอด อันนี้เป็นแห้ง อันนี้เป็นแบบฉ่ำ ชอบเนื้อแบบไหน
พี่มันจะมีนะ
อันนี้จะมี
เซเว่นมันจะมีซอยเข้าไป
กว่าร้าน
เดี๋ยวพี่เดินไป
อันนี้มีความฉ่ำเปรียบเทียบ
มันจะมีร้าน
เพราะมันหมูคนละแบบกัน
มันคนละแบบกัน
เอาต่อ นี่เรามานั่งร้านข้าวหลังคอฟฟี่นะคะ อยู่ตรง ริมน้ำเลย ขอดูน้ำสักก่อน ป้าติ๋มถังแตกสั้นๆเลยป้าติ๋มถังแตก นี่ใช่ค่ะโอ้ ฉ่ำๆซิมเบอร์ ไม่หวานมาก คือกำลังโอเคกำลังดี แต่ไส้จุกมาก จะคำหนึ่ง อร่อย สั่งอะไรมาเพิ่มเป็นข้าวโพด ให้ไส้มาเยอะเกิน ใบเตยฝอยทอง35อันนี้25
ไส้
ข้าวมื้อหนึ่ง ได้เลย คือตัวให้ฝอยทองแบบเลยแต่อันเนี้ย มันฉ่ำอันนี้ด้วยครีม ฉ่ำกว่า ต่อไป กุ้ยช่าย ทอดกุ้ยช่ายวังหลัง มีหลายร้านมากเลยค่ะอันนี้ร้านที่เราซื้อจะเป็นร้านตรง ทางเดินทางออก ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ซื้อมา อร่อย แป้งข้างนอกเขากรอบแต่ข้างในยังนุ่มอยู่ น้ำมันหวาน ชอบเผ็ดมาก ส่วนตัวชอบ นะคะ เอามาต่อกันที่ ลูกชิ้นปลา40 บาท 10 ลูก อันนี้อร่อยจริง อันนี้ร้านเด็ดร้านดังอันนี้อยู่ตรงท่าน้ำอีกร้านนึงจะอยู่ลึกเข้าไป เวลาร้อนเลยอ่ะอ๋อร้อนร้อน คนนี้ชอบกินมากชอบกินตั้งแต่สมัยเรียนแถวนี้ แล้วแบบว่า เมื่อก่อนตอนเด็กมาเรียนโรงเรียนประถมแถวนี้ค่ะ แล้วเวลากลับบ้านอ่ะบ้านอยู่นนท์แต่เรียนกรุงเทพ เวลากลับบ้านก็คือนั่งเรือกลับ
อืม
แล้วทีเนี้ย มันเวลาเดินผ่านจะผ่านร้านนี้ เมื่อก่อนเขาจะ20
อืม
บาท 20 บาท7 ลูกมั้งจำไม่ได้7-8 ลูกมั้งตอนนั้นนะสมัยนี้สมัยนู้นเลยสมัยประถม ตอนนี้ราคาก็ ตาม วัตถุดิบมันขึ้นโอเคมาเก็บกันต่อยังร้อนๆอยู่เลย
ว้าว
อืม ร้อน นุ่มๆ น้ำจิ้มหวานเปรี้ยว แนะนำต้องกินเลยนะคะเพราะว่าไม่น้องมันจะแบบ มันจะฉ่ำเกินน้องมัน อมน้ำอ่ะ มันจะเหี่ยววะ
อืมมันจะเหี่ยว
ต่อไปนะคะ ต่อไปจากร้าน ยูเมะปะ นี่นะคะอันนี้เป็นแกงกะหรี่เนื้อ ก็เลย
อื ม
อะไร3 หัวมาก ดูคำ ไม่ใช่อย่างนี้ อืม อร่อย confirm แกงกะหรี่เนื้อด้วยความหอมของกะหรี่แต่แป้งอาจจะไม่ได้กรอบเท่าแล้วเพราะว่าออกมานานแล้วแต่มันยังนิ่มๆขอคำหนึ่งยังโดนไม่ แกงกะหรี่นัวๆ แม่สอนว่าห้ามเคี้ยวข้าวและห้ามพูดวันนี้ไม่มีเคี้ยวข้าวแล้วพูดเลยนะคะเป็นชิโอปัง มันเป็นอย่างนี้ข้างล่างก็จะกรอบข้างบนจะก็กรอบแต่ไม่เท่าข้างล่าง ขนมปังเกลือชอบมาก I love ขนมปังเกลือชิโอปัง ฉ่ำฉ่ำพอดีไม่มากไม่น้อยไป โอเคได้ ต่อมานะคะอันนี้ เห็นว่ามันเหลือสุดท้ายเลยหยิบมาแต่ว่าน่าจะเด็ดเป็น ขนมปังเมลอนครีมชีส ครีมชีส เอาให้ดูก่อน 1 2 3 ลองชิมครับ
ว้าว
ครีมชีสจะออกเปรี้ยวๆขนมปังนุ่ม ทุกคนดูเลย ต่อมานะคะ ร้านเด็ดร้านดังใครมาวังหลังเราไม่ซื้อกลับบ้านถือว่ามาไม่ถึงวังหลังเบเกอรี่อันนี้มาซื้อเป็นแบบรวมแฮมมา มีหกแน่ จะให้ดูไส้ก่อนว่าถูกจริงชิ้นละ55 บาท ชิ้นใหญ่นะกินได้ทั้งตำบล รวมแฮมรวม ดูความดิดูความแบบ ยืดของขนมปังนี่ ว้า3 2 1ขนมปังนุ่มไส้เยอะ ถูกต้องเดี๋ยวคำหนึ่ง ให้ทุกคนหิวใครเดินตอนดึกก็ให้หิวไป ไม่ใช่ความผิดเรา ขนมปังนุ่ม หอม ไส้เยอะไส้อร่อยเค็มๆแต่ไม่ค่อยเค็มแต่ว่าเค็มนัว โอเคค่ะวันนี้นะคะก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อย กับการมา หาอะไรกินที่วังหลังเฮ้ยชื่อคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป หินไร หินไรกาหาอะไรกินค่ะอุ้ย ได้ชื่อคลิปแล้วฝากด้วยนะคะเป็นทริป หาอะไรกินครั้งแรก เป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยทำแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันอิ่มขนาดนี้เลยทุกคนคือจริงๆอ่ะมากินไป ทีละนิดทีละน้อยเองนะคะไม่ได้กินเยอะเลยหรืออาจจะเยอะคำใหญ่ไปนิดนึงเพื่อให้มันได้แบบ ความเหมือนเราได้เหมือนทุกคนอ่ะได้กินไปพร้อมกับเราทุกคนจะได้หิวตาม เป็นการแก้แค้นที่ดูคลิปกลางคืนแล้วหิว <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้แก้แค้นนิดนึงนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครมานะคะก็ ถ้าใครมาวังหลังนะคะก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศก่อนที่จะมาด้วยนะคะเพราะว่ามันมีบางวันแม่หนูนะคะแม่หนูบอกว่าน้ำท่วม วังหลังนะคะ <laughs> เช็คสภาพอากาศนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนที่มาก็คือช่วงเดือนกันยายนนะคะก็เช็คสภาพอากาศก่อนมากันด้วยนะคะถ้าใครจะมาวังหลังนะคะตลาดวังหลังก็คือเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยไม่มั่นใจน่าจะประมาณ8โมง8โมงขึ้นไปก็จะมี8โมงเช้าถึงประมาณ6โมงเย็นนะคะ สามารถเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยแต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีบางร้านเปิดเป็นพิเศษคนก็จะเยอะขึ้นหน่อย
เป็นไงบ้างคะทุกคนชื่นชอบคลิปนี้หรือเปล่าคะถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีมายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีมายนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฝากท้องก่อนนะคะ มีโรงพยาบาลแนะนำไหม อยู่ท้อง